ครับ สวัสดีครับ ช่องปืนยิงปลาช่างน้อยศาลายา วันนี้จะมาส่งงานครับ คิวงานเดือนพฤศจิกายน ตัวแรกจะเป็นส่งกำคอครับ รางมิเนียม บอลแท็กครับ ใส่ลูกข้างหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นแกะเช็คเกอร์ กำคอครับ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ ติดกำพี้ขาวนิดนึงครับ แกะเช็คเกอร์ แกะทั้งสองฝั่งครับ กำคอครับ ตัวที่สองก็กำคอครับ ตัวนี้เป็นรางเหลี่ยมครับ แกะเช็คเกอร์ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ เป็นไม้ประดู่ครับ ไม้ประดู่ ตัวนี้เป็นรางกลมครับ ปีกค้างคาว รางกลม แกะเช็คเกอร์ ตัวนี้กำคอ รางไม้ครับ ฝังทองเหลืองครับ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ ชักอยู่ที่ 79 ครับ แกะเช็คเกอร์ทั้งสองฝั่งครับ โกงไกก็ฝัง รางทองเหลืองครับ ใส่ลูก 4 มิล 5 มิลได้ครับ ตัวนี้ก็กำคอครับ ไกเซฟนก รางฝังทองเหลืองครับ ตัวนี้เป็นปีกโรลเลอร์ 40 เซนครับ ดูครับ รางฝังทองเหลืองครับ โก่งไกก็สแตนเลสครับ ตัวนี้ก็กำคอครับ รางฝังทองเหลือง
สนใจซื้อ
แกะเช็คเกอร์
คู่ต่อโล353กิโลร้อย มีปลาทูนึ่งกระจับเกตละ20 บาท มีแตงโมจากเนื้อแดงแตงหวานและที่ตะโก ซื้อหอยกระจาโล353กิโลร้อย
ตัวนี้กำคอครับ รางกลม ไกเซฟนก เป็นไม้ขี้เหล็กครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้ก็ติดขาวนิดนึงครับ รางกลมปีกค้างคาว รางอยู่ที่เมตร 30ครับ ตัวนี้เป็นทรง CZ ครับ แกะเช็คเกอร์ รางกลมปีกค้างคาว เจาะลดน้ำหนักทุกตัวครับ ทรง CZ ครับ
วันนี้สนใจซื้อหอยที่หอยแมงภู่จะขายกิโล35กับ3กิโลร้อย
ตัวนี้มีตาเลย
สวย
ซื้อหอยไว้นึ่งไว้ย่างกันกับมีปลาทูนึ่งกันที่เข่งละ20 บาท
ตัวนี้เป็นมือสอด
วันนี้แตงโมจากเนื้อแดงแตงหวานที่ตะโม
รางเหลี่ยมครับ
ขายกระสองลูก30กับซื้อ3ลูก40 บาท
ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ
ซื้อหอยไว้นึ่งไว้ย่างกันก็ดีหอยแมงภู่
ไกเซฟนกครับ
ปลาทูนึ่งเข่งละ20 บาท มีแตงโมจากเนื้อแดงแตงหวานที่ตะโม
ตัวนี้ก็มือสอดรางเหลี่ยมครับ ปีกโรลเลอร์ 40 เซน คิวงานเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนต่อไปก็เป็นคิวเดือนธันวาครับ ตัวนี้ก็มือสอดรางกลมครับ ปีกโรลเลอร์ 40 เซน รางยาวที่1.30 เมตรครับ มือสอดไม้ประดู่ งานก็จะ ประมาณนี้ครับเนียนๆหน่อย ตัวนี้เป็นมือสอดปีกค้างคาวครับ รางกลม 1.30 เมตร มือสอดปีกค้างคาวครับ ตัวนี้ก็มือสอดรางกลมครับ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ สองฝั่งเหมือนกันครับจับได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ตัวนี้มือสอด รางเหลี่ยมครับ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอก ปีก 45 เซนครับใส่ยางได้2เส้น ตัวนี้รีดปลายครับ รีดปลายเดียว จับได้สองฝั่งครับซ้ายขวา ไก่เซฟนกทุกตัวครับ ตัวสุดท้ายไอคอมครับ รางไม้ครับ ปีกค้างคาว ประดู่ส้ม ไก่เซฟนกครับ ปีกค้างคาว จับได้สองฝั่งครับ ครับสนใจปืนยิงปลาช่างน้อยศาลายาก็สั่งทำได้ครับ คิวก็ไปเรื่อยๆครับ งานก็ประมาณนี้ครับ สนใจก็เบอร์โทร ID ไลน์ก็ 0870303409 ครับ สวัสดีครับ